ผมปล้นอยู่
ตอดปล้นพี่ตอดปล้น
ไปน้ำไปน้ำนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่ดีไม่เอาไม่เอา
เอาเอาเอาเจอกันปลาปัว
ไป
ปะปุกินีบุจินโย
อู้ผู้เล่นใหม่ว่ะอุ้ย โอ้ย
โทษโทษลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นนั่นโทษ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 ลั่นลั่นลั่นเดี๋ยวชุบจำความไม่ได้หรอกครับนะ
มีสี่พันแล้วก็ของหลายอย่างอยู่
โอ้
โอ้ยที่อะไรวะ
มาทั้งอย่าง
เอาเลยไปให้สุดที่นี่คือแฟมิเลียเอ้ยนั่นไงเห็นไหมเอาเอาเลยไปให้สุดที่นี่คือแฟมิเลียเขาบอกเนี่ยเห็นไหมเออโอเคเขาประกาศข้างบนป่ะ
ไม่ต้องลงไปซ้ำแล้วเดี๋ยวพี่ลงไปซ้ำเองโอเค
เออ
ผมซ้ำเองผมรู้แล้วว่า
ไม่ถ้าลงไม่กล้าปล้นอย่าอย่าลงเลยแทงยังไม่ต้อง
ฟ้าเป็นสีทองทองสี่เหลี่ยมผมรู้แล้วพี่เป็นไร
แล้วแล้วเมื่อกี้เองได้ดึงอะไรมาไหม
ไม่ดึงเพราะไม่กล้าเห็น
ไม่กล้าก็อยู่เฉยเลยไม่กล้าอยู่เฉยเลย
ไม่เอาเดี๋ยวผมปล้นเองผมอยากปล้น
โอ้เสียดายว่ะ
โอ้สี่พันเองเสร็จตังค์
นอนเพลินเหรอมึงมึงนอนเพลินเหรอ
ยกมือยกมือเอามันตายห่าอยู่
มันตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
ปล้นเลยปล้นเลย
ไม่ได้
มันปล้นไม่ได้
มึงก็ชุบมันดิ
ชุบมันชุบมัน
เอ้า
พี่ตอนมันชุบได้เหรอพี่
ก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยมันชุบได้ไหมเนี่ย
ไปเลย
ตอนมันชุบไม่ได้
เอาไปเอาชัวร์ชัวร์ไปกระลาดไปกระลาด
หลายคนนะอู้ตรงนี้กูเจอเงินม่วงเลยตรงเนี้ยเฮ้ย
ยายา
อันนี้รถหนีอันนี้รถแรงอันนี้รถแรง
เมื่อกี้ใครแลบลิ้นอ่ะ
คันนี้นะข้างหน้านะข้างหน้านะอุ้ยอุ้ย
อุ้ยวิ่งหาป้า
เอาเลย
ไม่เอานะไม่เอาแข็งไม่
ยกมือยกมือ
ยกมือหน่อยยกมือไปไหนทำเคสนะ
ยกมือ
ทำเคสนะ
จะครบแล้วนะจะครบแล้วนะเอ้ยซ้ำให้ซ้ำ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเอ้ย
ร้านกลางคันหนึ่งร้านกลางคันหนึ่ง
ขึ้นมาดิ
ร้านกลางคันหนึ่ง
เด็กช่างเด็กช่าง
ตีกันนี่เองไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
บุกลูกป้ายยาวเป็นตำรวจมันจะไปจับพี่ตาดมเคสมูกขาว
โอ้ผมไม่ดมผมไม่ได้ดม แม่งตีกันเองไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
เหลือสิบหกวิพี่
เก่งมากเก่งมาก
เรเบลล่าง
ของบึ้มบึ้ม
อุ้ยอุ้ยมีข้าวไหมมีสเปรย์ไหม
แบงดีแบงดี
มีเงินไหมมีมีเงินไหมมีเงินไหมเฮ้ยมีมีมี
skin มันปล้นได้ไหม
ปล้นได้ skin ปล้นได้ปล้นได้หมดเลยปล้นได้หมดเลยเฮ้ยมีมีเฮ้ย skin มามามาพี่เองพี่เองหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์สองห้าไหมพี่ก้อนเฮ้ยข้างหลัง
เอาดีเอาดีเอาดี
ไม่เอาแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเออ
อุ้ยได้คนแพงอะ skin อะ
เอาดิเอาดิลงไปเอาดิ
เฮ้ยไปก่อน
ลงไปเอาคนนึงไหว
ไอ้นี่ไอ้นี่มีของ
ลงไปเอาคน
โ
โอ้ยลงไปเอาดิ
เอ้ยอะไรเดี๋ยว
skin ใครได้อะ
เอาไหม
เฮ้ยมาเอามาเอาคน
เอาแล้วสกินใครได้อะเอา
เฮ้ยมึงขึ้นรถดิ
ขึ้นรถสิ
เอ้า
จะแบ่งไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดน
มีบัตรมีบัตรมีบัตรขึ้นไปก่อน
เฮ้ยแบ่งดีอุ้ยโดนกระทืบ
เห็นไหมเพื่อนมันมาช่วยนั่นไง
พี่ต่อช้าจัดเลยบอกให้ไป
มัวแต่หิวเอาอะไรก็ไม่รู้เว้ยของดีได้อยู่แท้
ยางแตกยางแตก
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
พี่ตอด
เฮ้ย
กูทิ้งเลยนะ
เฮ้ยมึงเอามึงมึงมึงไปเลยมึงไปเลย
มึงมนเสียงปืนมันดังจังวะ
โดน
อยู่
ตอดปนพี่ตอดปน
ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา
ขึ้นเขาขึ้นเขาพี่
ไปน้ำไปน้ำนะ
ไม่เอาไม่ดีไม่เอาไม่เอา
เอาเอาเอา
ไปไปไปน้องไป
เจอกันปลาปัว
ไป
ปะปุกินีบุยินโยปะปุกินีบุยินโยปะปุกินีบุยินหิวจัง
ไปชูเมนดิสไปชูเมนดิส
ตอนผมโดนโอ้โอ้พี่ตอดไปดิพี่ตอด
อุ้ยหิวจนโดนปะปูชินี่ผมโดนกูไม่กล้าเรียกหิวจนได้เรื่องโอ้มันไม่มีใครตามแต่ว่ากูตายมันไม่เจอหรอกครับโอ้โหไอ้เพ่ปังด้วยผมไม่ผิดนะผมไม่ผิดนะหน้ากากหมดหน้ากากหมด
พี่มาพี่พี่พี่ตอดมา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 เก็บข้าวมาพี่มาข้าวแม่งบึ้มบึ้มเลยวะพี่
เก็บมาน้อง
อ่ะสตรอเบอรี่
ครับยากันนะ
อุ้ย
เอ้า
ลั่นพี่โทษ
โอ้
พี่ตอด
หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับสองแล้วหนึ่งลบสองเท่ากับ
เฮ้ยอุ้มหน่อยดิกูบัก
ลบหนึ่ง
หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับ
อุ้มหน่อยพี่เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งครับ เหลือหนึ่งครับ เดี๋ยวกูปล่อยแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะมึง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 ตอนไหนนะไอ้เหี้ยพัดเดี๋ยวกูจะปล่อยมึงเกมคนเดียวเลยซัด
เชี่ยไม้มองงัดว่ะ
เริ่มชุดละเริ่มชุดแล้ว เดี๋ยวกูจะปล่อยมันเกมเดี๋ยวกูจะปล่อยมันเกม เดี๋ยวกูจะปล่อยมันเกมเดี๋ยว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  กูบอกให้ เดี๋ยวมันตกอ่ะ กูปล่อยเลยแหละใครมันยำมันนะกูปล่อยเลยแหละปล่อยโสเลยแหละใครยำตีนมันนะกูปล่อยแน่
พี่ตอดอุ้มหน่อยพี่ตอดอุ้มหน่อยพี่
แล้วกี่ที
อุ้มอุ้มหน่อย
ยี่สิบวิ
พี่ตอดอุ้มหน่อยพี่ตอด
ก็ไอ้ไอ้แฟงอุ้มแล้วนี่ ข้างหน้านะโพเล็กนะน่าจะเหล็กเยอะ
อันนี้มาไวนะตำรวจอันนี้ต้องงานไวนะเราต้องทำไวๆ
ตำรวจยี่สิบหกเล่นลี่อยู่ ให้เขาเล่นลี่ไป
ไปเปลี่ยนรถไหม
สรุปว่าไงเนี่ยรถอ่าได้เปลี่ยนก็ได้
ไหนบอกรถ
ไม่มีคนไม่มีคนไปเปลี่ยนรถดี
กระลาดกลางเลยไหมล่ะ
อ่ะผมต้องไป
เอาดิ
มีอะไรให้ช่วยไหม
ภูเขา
เฮ้ยแก๊งอะไรนี่แก๊งอะไร
มันมีเขามีแก๊ง
เฮ้ย
อะไร
เอาวะร้อนแก๊งแฟนพี่ตอดอะ
เฮ้ยขึ้น
เอ้ยเอาเอาอี
โอ้ย
มึงจะพูดทำไมวะ เฮ้ยเฮีย ไอ้พัดชอบพูดนะเว้ย
นี่นะรวย รวยมากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก่อนพารถก่อน
เอาตรงนี้ก่อนไหมเอาตรงนี้ไหม
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ตรงนี้มันมาไว
ตรงนี้โคตรรวยตรงนี้โคตรรวย
ไปไหนจะรีบไปไหนเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ดี
คันนี้ก็แรงนะแฟง
อืม ทรงมันไม่ค่อยให้ไง
ขับได้คันนี้
ดูเดี๋ยวพัดจูนมาอย่างแรงเลย
มาชดเว้ยจะชอบแซะเว้ยผมเบื่อจัดเลยโอ้ผมจูนให้ดีก็แบบ
เหมือนเอาเงินมาทิ้งเล่นไหนเฮีย
โอ้โอ้โอ้
พี่จูนรถมันเบากว่าผมอีกพี่ต๊อดตอนพี่จูนน่ะโอ้
กูบอกให้นะไปรื้อตรงนั้นเหมือนไปตายเหมือนไปมอบให้ตำรวจอ่ะ
ตอนนี้ตำรวจมันไม่สนใจนะถ้าเมื่อกี้เราไม่ตายกันถ้าไม่ไม่เกมขับรถเกมก็รอดแล้วนะ
เก็บ เออไป
อ้าวได้ คือพี่อยากจะมี
คือรถ โอ้ เอ้ยจะไปปล้นไหมงั้นไม่ไปจะไปแล้วนะ
ไปไปไป
ไปไปไป เฮ้ย
เอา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 ไอ้นั่นเลยเอาเอาโพรวมเลย
โพรวมไปโพรวมด้วย
เอาเอาไอ้นี่ก่อนไหม
เอาเดี๋ยว
เงาเอ็ม
เฮ้ยกูเข้าดิกูเข้าดิ ลงมาดิร้านดีร้านดีร้านดีเดี๋ยวกูร้านเอง เดี๋ยวกูร้านเอง
ตัวสามร้อยเอาแล้วตัวสามร้อย
นี่ดิ
เอาเลย เอาเลย
ให้ซ้ำเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้แกงไอ้แมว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 รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ โอ้ โห เงินเงินสิบแปดล้านไอ้เหี้ยมีบัตรนางฟ้า
เฮ้ยแบงดิแบงดิแบงดิ แบงดิ
สิบสิบแปดล้านบัตรนางฟ้านะ
โอ้ยเหี้ย
เออไม่มีหลักไม่มีหลัก
ไปไปไปไม่ไม่ไปไปนี่
โพรวมเหอะโพรวมเหอะ
พลรวมพลรวมพลรวมเนี่ย
มันสิบแปดล้านจริงเหรอพี่
<laughs> สี่พันสี่พันกูบอกบัตรรถอ่ะ
จริง <laughs>
กูบอกสิบแปดล้านไอ้พัดแบ่งดีแบ่งแบ่งไอ้เหี้ยแล้ว
อันนี้ได้อีกปะ
รันนะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าอันนี้ก่อนเลย
มีอะไรช่วยไหม
โอ้ยโอ้ยหนีไวเลย
ลงก่อนลงก่อน
ลงลง
ลง
ไม่เห็นคนไม่เห็นคนละ
เอาเลย
กูเอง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 หนี
เออ
เอา
เฮ้ยมันคว้างไม่ได้ยิงมันนี่
เอา เอา เอาเฮ้ยเอา
เอาอะไรนี่
เออ เออ
ยิงดิ
เออ
ยิงดิ
เอามันดิเอามันดิมันวิ่ง
กูบอกจะไปไหน
เอาปล้นเลยเหรอแล้วข้างในเราจะปล้น
โดน
โอ้แล้วข้างในอ่ะ
ยังไงอะ
เออ
บัตรนางฟ้าดีแล้ว
โอ้ ว่าแล้ว แล้วข้างในจะปล้นยังไง
ผมว่าแล้ว โอ้โล่งเลย
มันมันไม่มีอยู่แล้ว
โล่งเอ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อุ้ย
เออมีตัวนึง
อุ้ย
โอเจเค
เอาดิอุ้ยมา
นี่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  อุ้ยอุ้ยบุฟเฟ่ลุมเอาดิเอาดิ มันจะเบิกรถมันจะเบิกรถ
ไม่มอบเลยอ่ะ
คุกเข่า
คุกเข่าดิ
คุกเข่า
เอาเข้า
โอ้คุกเข่า
มึงบอกให้มึงคุกแต่แรกมึงไม่คุกวะ
ผู้เล่นใหม่เหรอ อู้ผู้เล่นใหม่วะอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ กูไม่ปล้นแล้วเอ้ยพัดถ้าถ้าอย่างนี้กูไม่เอาแล้วนะ
ผมไม่ได้ใจ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยถ้าอย่างนี้กูไม่เอาแล้วนะ อะไรของมึงเนี่ย มันเสียเวลา
ขอโทษพี่ขอโทษ มันไม่มี
โอ้ยมีแต่บัตรนางฟ้า
ตำรวจมา
มีแต่บัตรนางฟ้าไม่มาตำรวจไม่มาเขาไล่เคสอยู่
ตำรวจมาตำรวจมาได้ยินเสียงหมอ
เออมันเชื่อพี่สิมันไม่มาแล้วตำรวจอะ
พี่ตอนพี่ตอนผมขอโทษครับพี่ผมไม่ตั้งใจครับพี่
ไอ้พัดชอบแทงกันเองไว้ติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย
อะไรมันลั่นเว้ยพี่เมื่อกี้
ไปรื้อตามโครงตามมาเนี่ยแม่งรวยกว่าพวกนี้ วันตรุษจีนแล้วให้ของขวัญเฮ้ยทางซ้ายอุ้ย
นี่ไงนี่ไงไอ้อูเอาเดียวเดียวดิ
อุ้ยตีลิงตีลิงพระเอกเยอะไหม
โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวไปเยอะไปเยอะไปเยอะไม่ค่อยเยอะ
แต่ของรวยเยอะ
อุ้ยพระเอก
อุ้ยตำรวจมึง
เออ
อุ้ย
เห็นไหมน่ะ
ไหนวะ
เออตอรี่ตอรี่ไปรีบไปก่อนไปก่อนไป
ไม่มันจับมันจับโจนั่นน่ะ
อ้าว
มันไม่ใช่ตอรี่เฮียมัน
มันจับโจพี่ไม่เห็นมันใส่หน้ากากเหรอ
มันจับโจรพี่มันจับโจร
ไหนบ้าอู้เนี่ยพี่อคติเว้ย
แสดงว่าตำรวจอยู่แถวนี้งั้นโยกก่อนโยกก่อน
ตำรวจยี่สิบแล้ว
โยกดีกว่าไปเลซายดีกว่า พร้อมกันหรือยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมนะเออเกมนะกูบอกเลยยังไงก็ตาย
จะไหวนะ
เข้าไปข้างในดีกว่าข้างนอกไม่ดี
เอ้า
เอาไหวมึงก็ลงเดี๋ยวอ่ะกูยิงให้
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แก๊งเขียวด้วย
ก่อน
กูบอกแล้วไอ้มันไม่ค่อยดู
เดี๋ยวไอ้ไอ้พวกแก๊งออกไปก่อน
ไล่สุดเลยไหมที่มันอยู่ข้างใน
มึง
โอ้มันวอแล้ว
ไอ้ไอ้แก๊งเขียวนี่แหละที่มันเอาผมในน้ำ
เออ
ผู้หญิง
อุ้มผมเอาแล้วแทงรัวเลย
กูก็บอกว่ามึงแล้วมันรู้มากใจเย็นในพัดไม่มีเซนส์ในการเจ้าอย่างเดียวเลยพอเขาหนีก็บอกว่าเขา
ดำน้ำ
ไอควายชาติหมาไอควายสัตว์รัชชานผมด่าคนเหยียดเงินสามสิบนะไม่ได้ด่าพี่นะครับ
ครับผมสุพัฒน์พงศ์ขอบคุณครับน้อง
นี่ไหม
โดยเฮียนี่เม้นกวนส้นตีนนี่ลุยกะลีดอกทองแม่มึงตายชาติเป็ด
ขับมาหน้า
ไอ้เฮียเม้นกวนส้นตีนพ่อมึงตายในลุยดอกทองหอยแม่มึงตายเร็วๆในซัด
ไอ้นี่ซื้อข้าวอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยเอ้าใครรีบวะ
ไม่มีนะ
มันไม่มีมันมีแต่รถมันอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ไม่ที่ทำข้าวที่ทำข้าวที่ทำข้าวทางซ้าย
ผมก็
ตรงเนี้ยตรงไปเนี่ยตรงข้ามเนี่ยเหล็กอะเหล็ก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 ข้างหลัง
แต่ผมไม่ได้ว่าพี่นะ
ครับพี่ก็ไม่ได้ว่าน้องเหมือนกันครับ
เอาเลยนะลงไปเอาเลยนะ
พ่อมึงตายนะสัตว์แม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยพัด
ได้อยู่นะเอาวะ
ลืมไหมลืมไหมเฮีย
กูใครไม่ลืมกูลือแล้ว
ตัว
กูเข้ากูเข้าไม่กูเข้าดูนกูบอยมันกูเข้า
ยังไม่เกี่ยว
เข้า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 
ยังไม่เกี่ยวหน่อยไปกูเข้า
ฮัลโหลเฮียปล้นแก๊งเหรอ
ทำไมมีอะไรอ่ะจะพูดแล้วมีอะไร
เฮีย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 
ไปงั้นไปงั้นไป
ไม่มอบแทงนะ
โอ้มีบัตรเฮีย
ยกมือดิ
ไม่มีนี่ไม่มีบัตรมียากัน
คนเนี้ย
เอ้ยใคร
เอาไม่มอบผมแทงนะไม่รู้อะครับถ้าไม่คุกเข่าผมแทงนะ
อะไรเอ่ยอ่านเม้นมโนติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยไอ้ตา
ผมแทงเลยนะทางนั้นอะ
ไม่ได้อ่านเม้นมโนนะ
เอาไปก่อนละ
ฟาร์มต่อได้ใช่ไหม
ฟาร์มเลยครับโอ้โหช้าเกิน
อะไรก็โตนะ
โอ้โอ้ยอันนี้มีบัตรเอาเงิน
อุ้ยมือนึงมือนึง
อันนี้ให้คืนแล้วนะเงินแดงมีบัตรนางฟ้าก็ไม่บอกไอ้นี่มีเงินสี่แสนที่มีบัตรนางฟ้า
เร็วๆไอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มันไม่เอามันไม่เอามันหนีแล้วเมื่อกี้มันมีเมื่อกี้มันมีเงินเมื่อกี้มันมีเงินสี่แสนไอ้เหี้ยกูไปยืมเงินแดงมาก่อนสองพันสองสองพันห้ากูให้คืนปั๊บเลย
เก็บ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 
ใช่เหรอ
เออ
ไปไปไป
ถูกมันไม่บอกให้มันยกมือมันก็ยก
โอ้ยมีสี่แสนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่แกพี่
มีสี่แสนไอ้เหี้ยดีนะ
เก็บเก็บเก็บเงินเก็บเงินหน่อยเก็บเงินหน่อย
เออไปมามา
บัตรนางฟ้าก็คือผู้เล่นใหม่ไงครับห้ามปล้น
เว้ยอีหมิเว้ย
คนเมื่อกี้มีเงินตั้งสี่แสนไอ้เหี้ยแต่บัตรนางฟ้าอยู่ข้างล่างดีนะกูหยิบมาแค่เงินแดง เฮ้ยตายฟรีตายฟรี
เมื่อกี้แม่งสนับห้าด้วยเว้ยเขาบอก
เฮ้ยตายฟรีตายฟรี
จบไม่ได้นี่พี่
มันจบไม่ได้ครับพี่ตอน
รู้ครับแค่บอกเฉยๆครับเป็นไรพัด
โอ้ย
โทษโทษลั่นเว้ยลั่นเว้ยลั่นโทษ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 
เล่นไหมนี่จ้าจ้าเล่น
อ่ะทานันโทษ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 ลั่นลั่นลั่นเดี๋ยวชุบจำความไม่ได้หรอกพัดอะ เก็บเงินแม่
โอ้พี่ชุบเร็ว
โทษ ได้ตั้งใจ มีเนื้อสิบสิบสิบกว่าก้อน
โอ้โห
เก็บเก็บเงินให้แล้วเดี๋ยวมาเอาคืนนะ หมื่นกว่าบาทนะ
เอ๊ะ
กระหลัดเลยไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยพระเอกเยอะปะ
กำลังว้าวุ่นเลย
โอ้โหลั่นลั่นลั่น
ไปไอ้เสือ
มีให้ลั่นไหมกูเอาดิ
ยกมือยกมือ
กูบอกให้ยกมือมึงไม่ยกหรอ
โอเค โอ้โห ดีมาก โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป บีบีซีมันวอขึ้นรถ
ไปเรียกมาดิ
เจ็ดล้านเจ็ดล้านเจ็ดล้านจริงคนนั้นน่ะ
บีบีซีมันวอขึ้นรถ
โทรมาเลย วอมาเลย วอมาเลย
ติ๊กตอก
เจ็ดล้านพี่เจ็ดล้าน
เสือนอนกันสามคน
โอ้แต่ดึงไม่ได้เฮียเสียดาย
ปูอะไรมีหกขาติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยปูนอนกันสามคนก็เอามาดิบีบีซีก็เอาแม่งเดี๋ย
เออตอนนี้ได้เดี๋ยวเล่นแม่งเลยเอ้ยเราเล่นเลย
มึงมีเนื้อเต็กเกียนอะเอามาเนื้อนี้มาดิปูอะไรครับปูนาขาเกงครับ
วิ่งมาแล้ว
มันเหรอ
หลัง
มันยิงเหรอ
สีแดงสีแดงไม่น่าใช่นะ
สีแดงไม่ใช่
มันเข้ากลับบ้านเปล่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่
รถโคตรแรงอ่ะคันเนี้ยหนีไม่พ้นด้วย
มันตามมากูหลอกมันตามมา
เฉยๆก็รถปกติ
เอ้ยเอาเอาเอาได้ได้
ตีลิง
เอ้ย มีรูบี้อันหนึ่งอะได้รูบี้มันหนึ่ง เอ้ยไอ้พัดขอขอเนื้อเต็กไว้กินเด็กในย่างอ่ะ
เรียกอะไร
หนึ่งศูนย์สองห้า ได้ยากันมาหนึ่งนี่ยังดีนะ มีสิบแปดให้สองโอเคกูเข้าใจ
อะไรพี่จะเอาเท่าไหร่พี่ไม่บอกผมล่ะ
ยอด สิบเค ใหม่เต่งจูนหาแรกท็อปท็อปโดคืออะไรวะท็อปโด
ผม
ท็อป donate อะพี่ donate สูงสุด
ผมมียี่สิบผมให้พี่สิบแปดผม
ท็อปโดคืออะไรวะ
ก็ไอพวกที่มัน donate เยอะอะพี่ที่มัน donate top สิบอะ
ที่สุดไง
มันเป็นรถอะไรอะ รถงัดน่ะเหรอ
รถพวกรถอะ
เออรถงัดใช่ป่ะกูอยากได้รถงัดว่ะไอ้เหี้ยแบบมันมันเลื้อนได้อะ
ไม่รู้ว่ะ
อยากมาเล่นรี่ว่ะลุงเอาไว้ไว้ไหนวะ
ยังอยู่นะ
ไม่มีนะ ผมอยากได้รถงัดอะอยากได้รถเศษเหล็กว่ะไอ้เหี้ยรถงัดน่ะ
จริงอย่างโหด
หาอย่างยากเลยเนาะ
มาตรงนี้แหละตรงนี้แหละงานลาดงานหลวงนะพวกโอลิน่าจะพืบ โอคุณ
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลย
จะไปไหน
ยกมือยกมือยิงหน่อยยิงหน่อยเออเฮ้ยมันวอมันวออ่ะ
มันวอมึงเอามาดิ
พี่ต๊อปไปซ้
เอามาดิเอามาดิ
ยิง
เรียกชื่อไหม
ลืมเอ้ยเอามาดิเอามาดิเอามาดิเดี๋ยวซ้ำให้ซ้ำให้ไปเดี๋ยวผมซ้ำให้ครับเดี๋ยวผมซ้ำให้ ไปเล่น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 มันเจ้า
ไปเลยไปเลยมึงไปเลยไปเลย รีบเก็บรีบเก็บ รีบมารีบมารีบมามันมาแล้ว ไอเดี๋ยวหัวรถมันไป เอามาจินแย่
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยมีอะไรบอกเฮ้ยรถมันมันมา
ขึ้นรถ
โอ้โดนยิงพี่ผมโดนยิงผมโดนยิง
รีบไปรีบไปเดี๋ยวกูคุมให้มันหนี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 
พี่คุมไม่หน่อยพี่คุมไม่หน่อย
คุมคุมอยู่ไปเลยไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปจัดเลยวะ
แตกแตกแตกหนึ่งไปกันยังไปกันยัง
คมครับพี่ เชียร์ฮีโร่ตัว
แตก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 
พี่สวยสวยมาก
ได้เข็มขัดนะ
กูมากูมาด้วยกูมาแล้วกูออกแล้วกูรถไอ้นี่นะสปาร์กานี่นะสีสีดำ กูบอกแล้วว่าต้องมีสองคันไอ้เนี่ยมันช่วยยิงสองคันมึงนั่งสี่ไม่รอดหรอก กูให้คมพวกมันอะไอ้ลีโอมายังลีโอ
เอามาหมดแล้วพี่
ได้อะไรบ้าง
ไม่มีเพชรฟ้า
เพชรฟ้ากี่เม็ด
สามเม็ดพี่
เก็บเดี๋ยวไปเก็บบ้านไปเก็บบ้านไปเก็บบ้าน
ไม่ไม่มันดึงไม่ได้น้องมันไม่รู้ว่าต้องอุ้มศพแล้วดึง
อืม ไปใหม่ไหมล่ะมันมีแค่นี้เดียวเอง
แก๊งเต็มเลยนะพี่
ได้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 
เกลือเกลือ
เจอไหนครับพี่ต๊อตติ
ซ่อมรถแบบ